สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับโอ้โหพบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัดบุญยกาโมครับ กับเหรียญนั่งพานโชคดีพันล้านโอ้โหปีสองห้าหกสี่รุ่นนี้โอ้โห เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สร้างน้อยแล้วก็เป็นเหรียญสวยเลยนะครับ ปีหกสี่นะ รุ่นนี้เป็นกล่องกำมะหยี่อย่างดีนะครับ รูปเป็นแบบเป็นเหรียญนั่งพานเต็มองค์ด้านหลังก็มีอักขระเลขยันนะวันนี้ให้ดูเนี่ยเป็นทั้งลังนำฤกษ์แล้วก็ลัง กรรมการนะครับนี่ลังนำฤกษ์อ่ะมาดูลังนำฤกษ์ลังนำนำฤกษ์รุ่นนี้จะเป็นกล่องสีแดงนะครับอะไรผมขออนุญาตนะวันนี้มีพระพอสมควรให้ดูนี่ลังนำฤกษ์เป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ ลังนำฤกษ์เขียนชื่อรุ่นว่าโชคดีพันล้านอย่างนี้ครับนี่กล่องเขาลังนำฤกษ์กล่องสีแดงนะครับนี่ อันนี้เป็นเนื้อนวะ หน้ากากเงินนะครับลงยาจีวรปะฉลุเงินครับ นวะเขาเนาะนี่ครับหมายเลขหนึ่งหก ตอกโค้ดนำฤกษ์ตอกนอนหนูโอ้โหนอนหนูชัดเจนนะ นวะโอ้โห เหรียญแรกเป็นเนื้อนวะอ่ะเหรียญต่อไปครับเหรียญต่อไปเดี๋ยวผมโชว์กล่องกล่องรายการชุดกรรมการไอชุดนำฤกษ์ก่อนผมก็ยังดูไม่หมดเหมือนกันนะเนี่ยในชุดนำฤกษ์อันนี้ก็เป็นโอ้โห อันนี้ก็จะเป็นโอ้โหขอบเงินหน้ากาก เงินซาตินลงยาจีวรครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับมาดูความสวย ทองแดงเนี่ยนวะเนี่ย เฮ้ย เอาเรื่อง นวะอีกแล้วเฮ้ย นวะโอ้โหนึกว่าทองแดงซาติน นวะหมายเลขหกตัวเดียวเอาเรื่องโอ้โห นวะหน้ากากเงินซาตินโอ้โหเอาเรื่องเอาสองเหรียญนวะเฮ้ยรุ่นนี้นวะหมดเหรอเฮ้ยเอาแล้วไงผมก็ไม่ได้ดูนะเนี่ยไม่ได้ส่องเอามาอีกหนึ่งเหรียญดูดิเป็นนวะอีกไหมอันนี้เป็นลงยานี่ครับเขียนชื่อรุ่นว่าโชคดีพันล้านนะรายละเอียดค่อนข้างจะชัดลงยาไก่ได้สวยนี่หน้ากากเงินแน่ๆนะครับดูครับอือ เฮ้ยนี่ป่าฉลุเนื้ออะไรเนี่ย โอ้ยตอกนอนหนูนอนหนูขึ้นอะไร นอนหนูขึ้นนำฤกษ์หรือเปล่า <laughs> ดีใจหมดนึกว่านอนหนูนวะ <laughs> อันนี้เป็นเนื้อปากก้าซาตินนะครับโอ้โหดีใจหมดนอนหนูน่าจะย่อจากนำฤกษ์ใช่ไหม โอ้โหตกใจหมดเนาะ นี่เนี่ยปากก้าซาตินหน้ากากเงิน โอ้โหตกใจเดี๋ยวบอกถูกบอกผิดเนี่ยไปเรื่อยนะเนี่ย เอาเอาอีกหนึ่งเหรียญอ่ะตกหลวงพ่อตกไปไหนเลยทีนี้ หลวงพ่อตกไปไหนแล้วขออนุญาตนะครับอ่ะ มาดูกัน <laughs> ตกใจหมดตื่นเต้น รวยโชคดีโชคดีพันล้านนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับนี่ตกใจหมดนะพี่เนาะนึกว่าผมก็นึกว่าเป็นเนื้อเนื้อนุ่นเลยนะอ่ะต่อไปครับ ตัวอย่างก็จะมีนี่อีกอ่ะดู อันนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับนี่เดี๋ยวจะไปดูลังธรรมดากันโอ้โหมีคราบอะไรเนี่ย มีคราบอะไรด้วยนะนี่หมายเลขหนึ่งหกนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูลังธรรมดามั้งโอ้ยเดี๋ยวมีหน้ากากอันสุดท้ายสวยนี่นี่นี่อันนี้สวยนะครับ ก็ฝากติดตามเอ็มสายบุญด้วยแล้วกัน ไลฟ์สดพระก็ประมาณวันพุธศุกร์เสาร์นะครับราคาเริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทโอ้โห masterpiece เอาเรื่องอัปปาก้าซาติน masterpiece ต่อไปครับ ต่อไปลังธรรมดามั้ง เป็นกล่องสีน้ำเงินนะครับเป็นกล่องสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับเขียนเหมือนกันเลย นะครับนี่อันนี้เป็น โอ้โหหน้ากากเงินนะครับขอบเงินนะไก่เงินนะลงยาพื้นเขียวนะครับนี่ นวะใช่ไหมเนี่ย นี่หมายเลขสามห้า อันนี้ตอกพอดาวกระจายครับ ตอกเนื้อตรงไหนผมต้องหาซะแล้วอ่ะต่อไปครับ นี่ผมชอบนี่มีลายธงชาติหนึ่งเหรียญด้วยนะ รุ่นนี้ก็เป็นหนึ่งเหรียญสวยไหมครับลงยาดีทุกเหรียญนะอันนี้เป็นอัปปาก้าซาตินลงยาจีวรลงยาลายธงชาติครับเนี่ย รุ่นนี้เลยสวยคมทุกเหรียญเลยนะครับด้านหลังก็นี่ อันนี้หมายเลขเจ็ดห้าปีหกสี่นะครับอ่ะต่อไปครับ ต่อไปนี่งานหน้ากาก สองเค ก็สวยใช่ไหมครับ อันนี้เป็นงานหน้ากาก สองเค นะนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินหน้ากาก สามเค ลงยาไก่นะครับนี่ โอ้โหหมายเลขเจ็ดเจ็ดอ่ะ เอาเรื่องฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับโอ้โหมีมากมายหลากหลายเนื้อเลยวันนี้โชว์ไม่หมดแน่นอนนะครับถือว่าเป็นหนึ่งนั่งพานเหรียญสวยนะนะ โชคดีพันล้านนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ